บำนาญชราภาพประกันสังคมสูตรใหม่เริ่มทำประชาพิจารณ์กันแล้วนะคะ หลายๆ คนที่จะไปทำประชาพิจารณ์อาจจะมีความสงสัยว่าสูตรใหม่นั้นคิดอย่างไร และแตกต่างจากสูตรเดิมอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะไปทำประชาพิจารณ์นะคะ เราควรที่จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการคิดเงินบำนาญสูตรใหม่กันก่อนนะคะ มาทำความเข้าใจไปพร้อมๆ กันนะคะ บำนาญชราภาพสูตรใหม่นั้นใช้ชื่อคำว่า Pention Point Care นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสูตรเดิมที่คำนวณและสูตรใหม่ที่จะใช้ชื่อคำว่า Pention Point Care นั้นแตกต่างกันอย่างไร เรื่องแรกเลยก็คือ กรณีของสูตรเดิมนั้นจะใช้อัตราเงินบำนาญอยู่ที่ 20% สำหรับการที่ส่งเงินสมทบมาแล้วครบ 15 ปี หรือว่าครบ 180 เดือน หลังจากนั้นถ้ามีการนำส่งต่อจะได้เพิ่มปีละ 1.5% ต่อการส่งเงินสมทบ 12 เดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีมีเศษของเดือน เศษนั้นจะถูกปัดทิ้ง แต่สำหรับสูตรแคร์แล้วจะมีการนำทุกๆ เดือนมาคิดให้นะคะ โดย 1 เดือนนั้นจะเท่ากับ 0.125% เรื่องที่ 2 ที่แตกต่างกันก็คือ สูตรเดิมนั้นจะใช้ฐานค่าจ้าง 60 เดือนสุดท้ายนำมาคิดเงินบำนาญ ในขณะที่สูตรแคร์นั้นจะใช้ฐานค่าจ้างตลอดอายุการทำงานมาคำนวณเงินบำนาญ โดยจะมีการปรับค่าเงินในอดีตขึ้นมาเป็นค่าเงินปัจจุบันก่อนที่จะนำมาคำนวณเงินบำนาญด้วยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าวิธีการคำนวณค่าเงินในอดีตให้มาเป็นค่าเงินปัจจุบันนั้น มีวิธีการคำนวณแบบไหนมาดูกันค่ะ วิธีการปรับค่าเงินในอดีตมาเป็นค่าเงินปัจจุบันนั้น จะใช้วิธีแต้มบำนาญหรือ Pention Point เป็นตัวปรับค่าเงินนะคะ โดยมีวิธีการ 3 สเต็ปดังนี้ค่ะ สเต็ปที่ 1 นะคะ ผู้ประกันตนทุกคนจะได้แต้มจากการที่นำค่าจ้างของตนเองที่นำส่งเงินสมทบ หารด้วยค่าจ้างเฉลี่ยของคนทั้งระบบ เช่น ค่าจ้างที่นำส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนอยู่ที่ 11,000 บาท เมื่อนำมาเทียบกับค่าจ้างเฉลี่ยของคนทั้งระบบอยู่ที่ 10,000 บาท ก็จะได้แต้มอยู่ที่ 1.1 แต้ม สเต็ปที่ 2 คือการนำแต้มที่ได้รับของทุกๆ เดือน ตลอดระยะเวลาของการทำงานนั้นมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนเดือน เช่น ถ้าเราทำงานมา 25 ปี ก็คือ 300 เดือน ก็นำแต้มของทุกๆ เดือนมารวมกันแล้วหารด้วย 300 ก็จะได้แต้มเฉลี่ยตลอดอายุการทำงานของผู้ประกันตนท่านนั้นนะคะ สเต็ปที่ 3 ปรับแต้มเฉลี่ยไปเป็นฐานค่าจ้าง โดยวิธีการคูณด้วยค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคนทั้งระบบ โดยจะคำนวณในวันที่เกิดสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำนาญนะคะ ทั้งนี้ผลลัพธ์ต้องไม่เกินเพดานค่าจ้างที่กฎหมายกำหนด หลังจากที่เรารู้แล้วว่าวิธีการปรับค่าเงินนั้นทำแบบไหน ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า การที่นำมาคำนวณให้กลายเป็นเงินบำนาญนั้นมีสูตรอย่างไร สูตรคำนวณเงินบำนาญของ Pention Point Care นั้น จะใช้คำว่าบำนาญเท่ากับ แต้มบำนาญเฉลี่ย คูณอัตราเงินบำนาญ คูณค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของทั้งระบบ ยกตัวอย่างเช่น แต้มบำนาญเฉลี่ยอยู่ที่ 1.02 ผู้ประกันตนท่านนี้ทำงานมา 25 ปี ก็จะได้อัตราบำนาญอยู่ที่ 35% ค่าจ้างเฉลี่ยของทั้งระบบอยู่ที่ 12,000 บาท บำนาญที่ผู้ประกันตนท่านนี้จะได้รับก็คือ 1.02 คูณ 35% คูณ 12,000 ก็จะได้รับอยู่ที่ 4,284 บาท พอเข้าใจหลักการในการคิดเงินบำนาญสูตรใหม่แล้วนะคะ ทีนี้อาจจะมีคำถามว่า แล้วฉันจะได้ปรับเพิ่มไหม มีการแยกผู้ประกันตนออกเป็น 5 กลุ่มนะคะ ลองมาดูนะคะว่าในแต่ละกลุ่มนั้นจะได้รับผลกระทบแบบไหน และจะได้รับเงินชดเชยหรือเปล่า กลุ่มที่ 1 นะคะ เป็นผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญอยู่ และจะได้ปรับเพิ่ม กลุ่มนี้จะเป็นผู้ประกันตนที่ส่งเงินบำนาญในมาตรา 33 มานานๆ แล้วมาหลงเข้าไปในมาตรา 39 ในช่วงท้ายนะคะ ในกลุ่มนี้จะมีการนำสูตรใหม่ไปคิดให้ เพื่อเปรียบเทียบหากบำนาญสูตรใหม่นั้นได้มากกว่าเงินบำนาญสูตรเก่าที่ได้รับ ก็จะมีการปรับให้ในเดือนถัดไปหลังจากที่กฎหมายประกาศใช้ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ได้รับเงินบำนาญอยู่ และจะได้เท่าเดิม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 เดิมนะคะ ซึ่งอยู่ในมาตรา 33 มาโดยตลอด กลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่ได้รับ 60 เดือนสุดท้าย อยู่ในอัตราสูงสุดก็คือ 15,000 บาทนะคะ ก็จะมีการนำสูตรแคร์มาคำนวณเพื่อเปรียบเทียบนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับเท่าเดิม ยังรวมไปถึงผู้ประกันตนที่จ่ายน้อยๆ มาโดยตลอด แล้วมีการจ่าย 15,000 ในช่วง 5 ปีสุดท้ายนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ถ้าใช้สูตรใหม่ในการคำนวณจะได้รับน้อยลง แต่ทางประกันสังคมจะไม่มีการปรับลดลงนะคะ จะยังใช้อัตราเดิมที่เคยได้รับ กลุ่มที่ 3 นะคะ เป็นกลุ่มของผู้ที่เกิดสิทธิ์ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน แต่สูตรใหม่ได้รับสูงขึ้น กลุ่มนี้จะได้รับตามสูตรใหม่เลยนะคะ ถ้าสูตรใหม่ได้มากกว่าสูตรเดิม ให้ใช้สูตรใหม่ไปเลย กลุ่มที่ 4 นะคะ เป็นกลุ่มที่เกิดสิทธิ์ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน แต่สูตรใหม่นั้นได้น้อยลง กลุ่มนี้จะได้รับการชดเชย ผู้ที่ได้รับเงินบำนาญลดลงในช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะคะ จะมีการชดเชยให้สำหรับ 5 ปีแรกนะคะ ผู้ที่เกษียณในปีแรกนั้นจะได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ 100% สำหรับผู้ที่เกษียณในปีที่ 2 นั้น จะได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ 80% ผู้ที่เกษียณในปีที่ 3 นั้น จะได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ 60% ผู้ที่เกษียณในปีที่ 4 นั้น จะได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ 40% และผู้ที่เกษียณในปีที่ 5 นั้น จะได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ 20% หลังจากนั้นจะไม่มีการชดเชยแล้วนะคะ เช่นในกรณีที่ผู้ที่เกษียณในปีแรกนะคะ ถ้าหากว่าสูตรเดิมนั้นได้อยู่ที่ 5,000 บาท แต่สูตรใหม่ได้อยู่ที่ 4,000 บาท ก็จะชดเชยที่ 1,000 บาทเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีคนที่เกษียณในปีที่ 2 จะได้รับอยู่ที่ 800 บาท ถ้าเกษียณในปีที่ 3 จะได้รับอยู่ที่ 600 บาท เกษียณในปีที่ 4 จะได้รับอยู่ที่ 400 บาท และถ้าเกษียณในปีที่ 5 จะได้รับอยู่ที่ 200 บาท ถ้าเกษียณในปีที่ 6 จะไม่ได้รับเงินชดเชยแล้ว จะได้อยู่ที่ 4,000 บาท กลุ่มที่ 5 จะเป็นกลุ่มที่ได้รับเงินบำนาญหลังการเปลี่ยนผ่านแล้ว กลุ่มนี้จะไม่ได้รับเงินชดเชย หรือจะไม่ได้เกิดการเปรียบเทียบ 2 สูตรแล้วนะคะ จะใช้สูตร Pention Point Care โดยสมบูรณ์ ฝากทุกคนกดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ และแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจและไปทำประชาพิจารณ์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลงรายละเอียดของวิธีการคำนวณในตารางกันนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ